พระเอกดังโพสต์อาลัยหมอกฤตไทคุณหมอป่วยมะเร็งหลังเสียชีวิต ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอเมื่อวันนี้ 5 ธันวาคม คุณพ่อคุณหมอได้ประกาศข่าวเศร้าหลังลูกชายเสียชีวิตโดยโพสต์ระบุข้อความว่าเดินทางปลอดภัยครับลูกชาย #สู้ดิวะ และในโซเชียลหมอกฤตไทคุณหมอป่วยมะเร็งปอดได้เคลื่อนไหวก่อนเสียชีวิตเมื่อ 5 วันที่แล้วโดยคุณหมอกฤตไทได้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์เฟซบุ๊กเป็นภาพแต่งงานระบุข้อความ PMKT ขณะที่เพจสู้ดิวะเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้แชร์ภาพแปลอักษรจากเพจโรงเรียนนักเรียนสวนกุหลาบเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วย สุดท้ายทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหมอกฤตไทด้วยนะคะ และล่าสุดจิมมี่ จิตพลพระเอกดังก็ได้โพสต์อาลัยหมอกฤตไทเพื่อนร่วมรุ่น คุณหมอป่วยมะเร็งปอดหลังเสียชีวิตโดยได้ระบุข้อความว่าหลับให้สบายนะเพื่อน มึงได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีความหมายให้กับโลกใบนี้อย่างมาก ทุกคนภูมิใจและรักมึงเสมอกฤตไท #สู้ดิวะ